ยินดีต้อนรับสู่โลกใหม่ของพระเจ้า บทนำสู่การเปลี่ยนแปลงและการเปลี่ยนแปลง เรากำลังเปลี่ยนแปลงเป็นมนุษย์ใหม่แห่งแสงสว่าง ยินดีต้อนรับสู่โลกใหม่ โพสต์นี้เป็นแนวทางสำหรับคุณ ทุกคนที่ใช้ชีวิตทั้งทางกายภาพและทางโลกจากมุมมองที่สูงขึ้นเล็กน้อย เพราะว่าวิญญาณของพระเจ้าของเราได้ปลุกเสกที่นี่บนโลกนี้เพื่อเรียนรู้และเติบโต ตอนนี้เรากำลังเปลี่ยนเป็นสิ่งที่เราเป็นอย่างแท้จริง สิ่งมีชีวิตของพระเจ้า แห่งแสงสว่างที่จะอยู่ชั่วนิรันดร์ที่นี่ ในทางกายภาพกับคนอื่นๆเหมือนเรา แม้ว่าบางครั้งสิ่งต่างๆอาจดูเหมือนหายนะบนโลกใบนี้ แต่รู้ว่าพวกเราหลายล้านคนทำงานมาเป็นศตวรรษเพื่อนำการ เปลี่ยนแปลง เหล่านี้มา สิ่งที่คุณอาจมองว่าแย่ในชีวิตของคุณคือพื้นที่ที่คุณต้องเรียนรู้ที่จะแยกตัวเองออกจากการกำจัด การจำกัดความเชื่อ ประสบการณ์เหล่านี้ช่วยในการ เลี่ยงทางให้กับเขาเรียกว่ายุคใหม่ นี้ซึ่งเรา ข้ามขีดจำกัดทางกายภาพของการดำรงอยู่ปัจจุบันของเรา ในปัจจุบันมนุษย์ในเวลาและอวกาศเชิงเส้น มันอาจเป็นเรื่องยากที่จะเข้าใจว่าสิ่งต่างๆทำงานในระดับนี้ แต่ทั้งหมดเป็นไปด้วยดีและเคลื่อนไหวได้อย่างสมบูรณ์แบบตามแผน มีหลายอย่างเกิดขึ้นในตอนนี้กับทุกคนและทุกสิ่งรอบตัวเรา เมื่อเรารวมตัวรับกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นทั่วโลกของเรา การจำไว้ว่าเราแต่ละคนเป็นส่วนหนึ่งของทั้งหมดที่ใหญ่กว่า มันง่ายที่จะถูกจับ ได้ว่าเรารู้สึกอย่างไรในฐานะบุคคลหรือกลุ่มเล็กๆ ดังนั้นตอนนี้เราต้องรักษามุมมองที่กว้าง ขวางเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆที่นี่ การติดฉลากยุคนี้ด้วยคำว่าวันสิ้นโลกหรือการเกิดใหม่ ในขณะที่อาจจะเป็นคำอธิบายที่เหมาะสมในบางแง่มุมก็อาจทำให้สิ่งต่างๆ สับสนเกินไป ความเป็นจริงคือเรากำลังเปลี่ยนแปลงและเปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งมีชีวิตพร้อมกับทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัว ประเพณีทางจิตวิญญาณบางประการได้เรียกว่ากระบวนการนี้ว่าการข้ามผ่านเครื่องบินทางกายภาพเข้าสู่มิติที่สูงขึ้นหรือสั่นสะเทือนเข้าไปใน อีกความถี่ของการดำรงอยู่ แต่ไม่ว่าคุณจะเรียกมันว่าอย่างไร แต่ละการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ได้เกิดขึ้นตั้งแต่ต้นเวลา จนถึงปัจจุบันและมันจะดำเนินต่อไปตลอดไป จะมีวิธีไหนที่ดีกว่าสำหรับมนุษย์อย่างแรกที่จะชินกับการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่นี้ไปกว่าการต้อนรับมัน จริงๆแล้วฉันจะบอกว่าการต้อนรับการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้เป็นสิ่งสำคัญต่อการอยู่รอดของเราในฐานะสายพันธุ์ ไม่ใช่แค่รอดชีวิต แต่เรากำลังเผชิญ เรากำลังเจริญในช่วงนี้ด้วย การเอาตัวรอดทางกายภาพห่วยแตก เมื่อเทียบกับการเจริญไปในทุกระดับ อารมณ์ จิตใจ ร่างกาย จิตวิญญาณ มีพลังได้ภาพ ศักยภาพ ทั้ง 4 อาณาจักร ผัก สัตว์ แร่ธาตุ และมนุษย์ ได้รับพลังงานและนำกลับมาจัดตำแหน่งผ่านขั้นตอนเหล่านี้ หากคุณมีคำใบ้ที่ง่ายขึ้นกับวัตถุประสงค์ในชีวิตของคุณเมื่อเร็วๆนี้ หรือแม้ว่าคุณจะไม่ได้ ให้รู้ว่ามันมาจากจิตวิญญาณของคุณ เมื่อมันตื่นขึ้นมาในร่างกายและความคิดของคุณในปัจจุบัน นี่คือช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้น คำถามเดียวที่แท้จริงคือว่า คุณจะหลับไปหรือมีสติพอที่จะสนุกกับตัวเองในขณะที่ประสบการณ์และการเปลี่ยนแปลงที่งดงามในสติ เต็มไปด้วยทั้งขึ้นและลงของมัน ยินดีต้อนรับสู่การเป็นมนุษย์อีกครั้ง ทุกอย่างกำลังเปลี่ยนแปลงและเปลี่ยนแปลง ทุกอย่างกำลังเปลี่ยนแปลงและเปลี่ยนแปลง และคุณก็อยู่ท่ามกลางทุกอย่าง ไม่ว่าคุณจะตระหนักตัวหรือไม่ ชีวิตของคุณได้เริ่มเปลี่ยนแปลงเป็นมิติทางกาย จิตใจ อารมณ์ และจิตวิญญาณของคุณกำลังเปลี่ยนเป็นมิติที่สูงขึ้น โลกกำลังขึ้นสู่มิติที่ 5 และ ของแสงและความรัก เมื่อมิติโลกกำลังขึ้นสู่มิติที่ 5 ของแสงและความรัก ข่าวดีก็คือการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้เป็นสิ่งที่ดีกว่าเท่านั้น เพราะเราอยู่ในจุดนี้หลายครั้งตลอดประสบการณ์ เช่น พระเยซูเสด็จ ขึ้นสู่สวรรค์เมื่อ 2,000 ปีก่อน เพื่อยกระดับการสั่นสะเทือนของเรา เพื่อผลักดันให้เราให้ไกลขึ้น มนุษย์เพิ่งเคยเป็นเมื่อก่อนในมิติที่ 3 จะไม่มีอะไรเลวร้ายเกิดขึ้น ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในตอนนี้จะทำให้สิ่งต่างๆดีขึ้นกว่าเดิม ฉันรู้ว่ามันฟังดูบ้าๆบอๆและไม่น่าเชื่อว่าทำไมผู้คนถึงเปลี่ยนชีวิตของพวกเขาอย่างมากด้วยการแนะนำของฉันมานาน แล้วพวกเราไม่รู้เลยว่าชีวิตของพวกเขาแตกต่างจากไม่กี่ปีที่ผ่านมาแค่ไหน ชีวิตของพวกเขาดีขึ้นทุกวัน นี่คือเหตุผลที่ฉันเขียนสิ่งนี้เพื่อให้คุณสามารถเตรียมพร้อมสำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไป และเตรียมตัวทางจิตใจ ทางอารมณ์ ทางร่างกาย ความจริงก็คือเรากำลังเข้าสู่ระบบแบบใหม่อย่างสมบูรณ์ มันไม่ใช่โลกใหม่มากนักเท่ากับ Golden Grid Golden God นี่รอคุณอยู่ตรงนี้ แต่จริงสำนึกของบางคนไม่สามารถเอื้อมถึงมันได้ เพราะหัวใจของพวกเขาปิดมัน เมื่ออัตตาบวมและโกรธเคือง คุณจะยังคงเห็นความเป็นไปได้ที่ดีกว่าที่เคยเปิดขึ้นก่อนที่คุณหลายของพวกเขาดูเหมือนว่าเหลือเชื่อสำหรับจิตใจมนุษย์ที่ยังคงติดอยู่ในรูปแบบเก่าๆ เราเกือบจะถึงแล้ว เหมือนเด็กตื่นขึ้นมาในเช้าวันคริสต์มาส แต่ละวันใหม่จะยอดเยี่ยมกว่าวันก่อนๆ เรารักคุณสุดที่รัก เราอยู่ที่นี่กับคุณ เราเป็นครอบครัวแห่งแสงสว่างของคุณ อาโฮ คา ออโรรา เอกอัครทูตสหพันธ์กาแล็กติก ครับผมบทข้อความก็จบเสร็จสิ้นแล้วนะผม ฝากติดตามบทข้อความต่อไปด้วยนะครับผม หากข้าพเจ้าได้สื่อไปทำให้พี่ๆทุกท่าน ฟังแล้วเกิดความไม่เข้าใจไม่กระจ่างแจ้ง กราบบิณวอนบรมครูครูบาอาจารย์ทุกพระองค์ ประสิทธิเสริมเติมปัญญากับตัวพี่ๆทุกท่าน ฟังแล้วเกิดความเข้าใจกระจ่างแจ้ง เจริญสุขเจริญธรรมขอบพระคุณครับ